ปกติจะมีรถเนาะรถสีเขียวจอดที่หน้าโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะแต่วันศุกร์คุณครู ไปทำฟันตอนเย็นค่ะ กลับจากทำฟันออกมาที่หน้าโรงพยาบาลรถไม่มี แล้วเริ่มมืดเลยค่ะคุณครูใจไม่ดีค่ะพอดีเจอคนขับรถเขากำลังล้างรถอะค่ะ ถามว่ามีรถเหมาไปบขสสามไหมเขาบอกว่า เขาบอกว่า ตอนนี้รถที่มาจากอุดรก็น่าจะยังมีอยู่ ก็ให้ไปคอยตรงสะพาน เผื่อมีรถไปบขสสาม คุณครูก็เลยเดินไปที่สะพานเพื่อรอรถ เดินไปยังไม่ถึงสะพานเลยค่ะ มีรถตู้จอดอยู่ คุณครูก็ไปถามเขาว่า คนขับถามว่าจะไปไหนคุณครูบอกว่าจะไปบ้านไผ่เขาบอกไม่ไป เพราะว่าอันนี้เป็นรถอุดรขอนแก่นเนาะ ครูก็ลืมไปว่าต้องการไปแค่บขสสามแต่จริงๆแล้วไปบ้านไผ่นั่นแหละค่ะ ทีนี้ก็พอเขาตอบว่า ไม่ได้ไปบ้านไผ่คุณครูก็ หันหน้าเดินออก คนขับรถตู้เขาตะคนขับรถสองแถวเขาตะโกนถามเลยค่ะว่า คุณยายเขาไม่ให้ไปเหรอเขาไม่ขึ้นเหรอโอ้โหคุณครูมีความรู้สึกว่ามีคนคนขับรถสองแถวอะเขามีความรู้สึกเป็นห่วงเนาะเขาบอกเราให้มาคอยรถตู้ที่สะพาน แล้วเขาก็มองตามเรานะว่าเราจะได้ขึ้นรถหรือเปล่า ตรงนี้เป็นจุดที่ทำให้คุณครู รู้สึกประทับใจแล้วก็ วันเสาร์ถัดมาที่มาทำฟันคุณครูก็ไป take photo รูปภาพรถสีเขียว รถสองแถวสีเขียวที่คุณครู ยืนตรงจุดที่แบบมันเคว้งคว้างเว้งว้างที่มันไม่มีรถที่จะกลับบขสสามแล้วก็นึกถึงคุณงามความดีของของคนขับรถสองแถวเนาะรู้สึกประทับใจเขาแนะนำเราให้ไปคอยรถตู้ตรงสะพาน แล้วเขาก็มองตามเราว่าเราจะได้ขึ้นรถไหม แล้วก็ทักเราว่าแบบไม่ได้ขึ้นเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าอบอุ่นเนาะ คนขับรถเขาแบบ อัธยาศัยแบบ ช่วยเหลือเนาะ ช่วยเหลือก็เลยไป take photo ตอนวันเสาร์เนาะ วันนั้นสรุปก็ได้ขึ้นอยู่ค่ะ พอดีถามผู้โดยสารที่นั่งในรถว่ารถไปบขสสามไหมตกลงไปก็เลยขึ้นเลยค่ะ